สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวกันป่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมหลงรักเมืองไทยกันมากขึ้น ขอกราบสวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการทุกคนด้วยนะคะ ปองขอให้ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยร้อยล้านกันไปเลยนะคะ ทริปนี้ปองจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสนุกกันต่อที่โคลัมเบียพิกเจอร์อาณาจักรแห่งความสนุกจริงๆทริปที่แล้วเนี่ยเราเล่นกิจกรรมกันไปบางส่วนแล้วนะคะ ใครได้ดูบ้างเอ่ย เอาเป็นว่าเพื่อสร้างอรรถรสในความสนุก เราไปดูความสนุกในครั้งที่แล้วกันก่อนดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก น้องมดคนสวยคนโสดของเรา ขอสนุกกับปาร์ตี้โฟมอีกแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรมากหรือเปล่ากับปาร์ตี้โฟม มาสนุกกันต่อกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ เล่นเซิร์ฟค่ะ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ปองก็ยืนลุ้นอยู่ตั้งนานนะคะ เพราะว่าปองอ่ะไม่เคยเล่น แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะ เขามีคนสอนให้แล้วก็มีคนคอยจับให้เรา จนกว่าคุณจะมั่นใจเขาถึงจะปล่อยค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกว่าสนุกมากจริงๆนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการขับโกคาร์ทไปค่ะ ไปดูกันว่าจะสนุกขนาดไหน คุณผู้ชมคะ สนามขับโกคาร์ทแห่งนี้ มาจากธีมของภาพยนตร์เรื่อง Bad Boy หนังสร้างชื่อให้กับวิลสมิธและมาร์ติน ลอเรนสองคู่หูตำรวจ ใครที่ยังไม่เคยลองขับ ปิงปองแนะนำค่ะ ให้มาขับโกคาร์ทที่นี่สนุกมากๆจริงๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความสนุกที่เกิดขึ้นใน Columbia Picture แต่นี่แค่ซ้อมๆนะคะคุณผู้ชม ความตื่นเต้นจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ไปค่ะ เริ่มเลย คุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อกี้ไปตะลุยด่านโกคาร์ทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกมากแต่ว่าสำหรับปิงปองนี่ก็คือแบบธรรมดามาก
อา เหรอครับ
แต่ว่า
<chuckles>
อันที่จะให้เล่นต่อไปเนี่ยแหละ
นี่ นี่ ข้างหลังนี่แหละ
ร้องไห้ก่อนอันนี้คืออะไรบ้าง
อา ก็คือสไลเดอร์ของที่นี่นะครับ ก็เป็นตามเรื่องหนังต่าง
ค่ะ
ๆ เลยครับ Ghostbusters ด้วย Zombieland ด้วย
อ่า
แล้วก็ที่เราจะไปลองกันก่อนเลย ก็คือ Jumanji
จูมันจี้
อ๋อ
โอเคพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองเริ่มต้นที่จูแมนจี้กับหนังที่ต้องใช้การผจญภัยเยอะมากต้องมาดูว่าเครื่องเล่นจะผจญภัยขนาดนั้นหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ไปลุย <chuckles> ได้ครับ อาโอเค ลุย
ไป ต่อให้ฝนจะตกก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาหยุดความสนุกของปองและทีมงานได้อีกแล้วขอเริ่มจากโซนจูแมนจี้ก่อนละกันนะคะ ดูจากสีหน้าปองตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าปองกำลังคิดอะไรอยู่คะ ถูกแล้วค่ะปองกลัวมากแล้วก็ไม่อยากจะเล่นแล้วค่ะถึงจะทำใจอยู่นานแล้วแต่ก็แบบอย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะขาสั่นแล้ว โอ้โห ดู สู้ไหมสู้ๆเร็ว โอ้ ขาสั่นแล้ว เออกลัวความสูงอะ หนูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ โอเค ลุย let's go
เราจะรอดไปด้วยกัน
นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีใครพอเป็นอะไรเนาะ
ไม่มีใครเป็นไรครับ
ไปแล้วเหรอไม่ให้ทำใจเลยเหรอแป๊บนึงสิ
ก็คือเดี๋ยวเลื่อนลงมารอน้ำแป๊บนึงครับ
อ๋อ ให้หนูทำใจไว้ ขอขอขอไปไปไป คุณผู้ชมคะหลังจากที่ปองได้ร้องเสียงหลงไปแล้วกับโซนจูเมนจี้ทางทีมงานเขาบอกว่ายังไม่จุใจค่ะอยากให้ปองเล่นอีกก็เลยเลือกสไลเดอร์ที่สูงขึ้นเสี่ยวขึ้นกับโซนนี้เลยค่ะซอมบี้แลนด์ แค่เดินขึ้นเนี่ยปองก็เหนื่อยแล้วนะคะแต่พอขึ้นไปอยู่ด้านบนคือมันสูงมาก สูงจริงๆนะคะเนี่ยน่ากลัวมากปองก็เลยเปลี่ยนใจไปเล่นแคปซูลบ้างแต่เอ๊ะ เห็นแล้วก็ ไม่กรี๊ดเลยเหรอ ขอเดินกลับไปเล่นเครื่องเดิมดีกว่าค่ะเพื่อแฟนๆรายการทุกคนปองจะสู้ค่ะไปค่ะไปดูว่าพวกเราจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหมไปค่ะพร้อมแล้ว let's go พี่ถ้าจะปล่อยอะให้สัญญาณก่อนนะอย่าผลักไปแบบเมื่อกี้นะ พร้อมนะคะ ไปแล้วนะ ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยังยังพี่ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย พร้อมนะพี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จับสีดำพี่จับสีดำก่อนจับสีดำก่อนผมยังไม่ปล่อยมือจับสีดำ
คุณผู้ชมคะเอาจริงๆที่ Columbia Picture เนี่ยเขามีสไลเดอร์มากถึง เก้า สไลเดอร์เลยนะคะ แล้วก็มีโซนต่างๆให้เล่นได้มากถึง แปด โซน ปองว่าเหมาะกับทุกคนในครอบครัวค่ะ มีตั้งแต่โซนเด็กจนไปถึงโซนผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ ใครที่สนใจติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าที่ Columbia Picture สวนน้ำธีมภาพยนตร์แห่งแรกของโลก เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาเที่ยวกันสักครั้งจริงๆค่ะ เพราะว่าคุ้มค่ามาก สนุกมากๆ กิจกรรมเยอะมากๆจริงๆค่ะ ไม่มีเบื่อแน่นอนนะคะ ขนาดปองยังสนุกจนลืมเวลาเลยค่ะ รับรองว่าความสนุกที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้คุณผู้ชมอยากกลับมาที่นี่อีกครั้งแน่นอนค่ะ ปองรับประกัน
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่โดมค่ะ
สนุกมาก <chuckles> ๆ ครับ ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ
อุตส่าห์แบบเสียสละตัวเองมาเปียกกับปิงปองแล้วก็น้องๆนะคะน่ารักมากใครที่มาเราเปิดปิดกี่โมงคะ
อา เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าครับ ปิด หกโมงเย็นเลยครับ
แต่จริงๆถ้ามามีเครื่องเล่นเยอะกว่านี้ไหม
เยอะกว่านี้ครับ เอาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับก็คือแบบ
ก็คือเล่นตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงเย็น
ถูกต้องครับ
ใครที่อยากจะมานะตามรอยเดี๋ยวมีพี่โดมคอยดูแลอยู่ก็ติดต่อมาได้เนาะนะคะโปรโมชั่นเริ่มต้นที่
แนะนำให้ ได้ครับ
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปสนุกกันต่อที่ไหนต้องรอติดตามนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะก่อนจะจากกันไปเนี่ยปองยังมีร้านอาหารสายชิลบรรยากาศดีกับร้านนี้เลยค่ะเมาเซ่ซึ่งตั้งอยู่บนถนนพัทยาสายสามเอาเป็นว่าปองไม่พูดเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านพร้อมชิมอาหารอร่อยๆกันดีกว่าค่ะไปค่ะสายชิลลุยเลย
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งร้านถ้าใครได้มาเที่ยวพัทยานะอยากจะบอกว่าให้มาเมาเซ่ค่ะนี่แล้วก็อยู่กับพี่โบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อลังการมากวันนี้เราอยู่กับพี่โบทนะคะเจ้าของร้านเมาเซ่ที่นอกจากจะเป็นร้านนั่งชิลๆแล้วยังมีอาหารที่น่ากินมากว่างอยู่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากร้านเล็กๆประมาณสักเจ็ดโต๊ะทำกันเล่นๆเล็กๆนะฮะเมื่อก่อนเป็นคุณครูแล้วก็ทำงานรัฐวิสาหกิจทำงานธนาคารวันดีคืนดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบเวนี้มากกว่าแล้วมันก็เติบโตในแบบที่เราชอบเราก็เลยเลือกที่จะมาเดินสายสายทางนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห จริงๆ Mouth-Se นะคะ คุณผู้ชมมี story แล้วก็เรื่องราวเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้มาดูอาหารก่อนดีกว่า อาหารเรามีเมนูอะไรบ้าง เริ่มต้นจากตอนเป็นเมาส์บุรีเรามีเมนู signature สี่เมนูมีอะไรบ้างคะ
จากดั้งเดิมที่เป็นเมาส์เลยเนี่ยก็จะเป็นเมนูนี้ครับผมซุปเปอร์เมาส์นะครับอันนี้ซุปเปอร์เมาส์แล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ
รวมถึงไข่ตุ๋นด้วยไข่ตุ๋นทะเลหม้อ้ไฟ
อ๋ออันนี อ่า
ครับผมอันนี้เป็น signature ตั้งแต่สมัยนู้นเลยเรียกได้ว่าทุกโต๊ะที่มาเนี่ยต้องสั่งพอมาสมัยเนี้ย
อ่า
แนวซีรีส์เกาหลีอ่าแนวโอปป้ามา
มีความเป็น Korea Korea แบบเจ้าของร้าน
อ่า Korea Korea
เออ
ก็เลยอัปเดตชื่อร้านขึ้นมาให้มันดูทันสมัยแล้วก็เข้ากับธีมเกาหลีนิดนึงก็เป็นเมาเซ่
ค่ะ อ่า
มันก็เลยทำให้เกิดเมนูเกาหลีขึ้นมา
อย่างเมนูนี้เป็นเมนู
อ่าไก่ทอดโคเรียเมา
ถัดมาค่ะ แนะนำได้เลย
อ่าแล้วก็จะมีอันนี้ครับเป็นซุปกิมจิ
อ๋อ ซุปกิมจิก็คือ
อ่า ซุปกิมจิน้องหมี
เราจะต้องเอาน้องหมีใส่เข้าไปในนี้
ใช่อ่าอันนี้จะเป็นตัวน้ำซุปที่เราทำเป็นรูปน้องหมี
ต้องต้องต้องเทเลยเหรอคะ อ๋อ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
จ้ะ อ๋อ ต้องใส่ลงไปอย่างนี้เลย
รอสักครู่หนึ่งนะครับให้น้องหมีละลายหน่อย
อ๋อ ก็จะได้น้ำซุปที่เข้มข้นมากขึ้น่
ใช
นะคะ โซนอาหารไทยเราก็มี
ใช่ครับผมเรามีตั้งแต่อาหารเกาหลีอาหารไทยที่เป็นทั้งกับข้าวกับแกล้มนะฮะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีทั้งตำยำย่างเรียกได้ว่าไล่มาเลยถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดเผ็ดเผ็ดร้อนก็จะเป็นเมนูนี้เลยภูเขาไฟซึ่งลูกค้าจะชอบเวลาเสิร์ฟมามีไฟลุกมีภูเขาก็เป็นกิมมิคให้ลูกค้าได้ถ่ายรูป
ค่ะ เผ็ดร้อน อร่อย โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวต้องลองชิมแล้วค่ะ ว่าอาหารที่ Mouth-Se เนี่ยเขาจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า เพราะว่ามีคนบอกว่า Mouth-Se นี่คือเป็นแบบเหมือนร้านนั่งอันดับหนึ่งของพัทยาไม่รู้จริงหรือเปล่า
โอ้ขอบคุณครับ
คือจริงๆ ถ้าใครไม่ได้มาเที่ยวแบบอยากมานั่งทานอาหารก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับผมของเรามีโซนหลายๆโซนถ้ามานั่งทานอาหารไม่ชอบเสียงดังมากเกินไปก็จะมีโซนด้านนอกซึ่งจะเป็นโซนชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นไข่ตุ๋นที่บอกเลยว่าเนื้อมันจะเนียนๆหน่อยนะ
อืม นี่ เขาบอกว่า ขึ้นชื่อมาก ดูมันเด้งขนาด โอ้โหหืม
อร่อยไหม
เข้าใจแล้วว่าทำไมขายดีอะทุกคน มันเนียนมาก หืม
ของเราจะเน้นวัตถุดิบด้วยเพราะว่าเราเป็นเมืองทะเลเนาะพัทยานะครับถ้าเป็นเมนูที่เป็นทะเลเนี่ยทั้งกุ้งหอยปลาหมึกอะไรพวกนี้เราก็จะใช้ของที่สดๆเลย
ค่ะ หืมอยากลองชิมต้มแซ่บแล้วค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมตักให้นะครับ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์คุณผู้ชมชิมมาหลายเมนูแล้วอร่อยทุกเมนูยังไม่เจอเมนูไหนไม่อร่อยเลยโดยเฉพาะไข่ตุ๋นเนียนมาก อืม
ได้ไหม
ดีได้ดีเลย
ตั้งแต่สูตรดั้งเดิมที่เราทำอะครับจะผสม เครื่องตุ๋นยาจีนด้วยมีมีมีกลิ่นพะโล้นิดๆอารมณ์ต้มแซ่บหน่อยๆผสมผสานกันลูกค้าจะชอบมากเลยแล้วก็ทำยาวมาตลอดเก้าปีเต็มเลยครับ
แล้วคือไก่แบบร่วนมาก
ละลายได้เลย
ละลายเลยอ่ะดี นี่คือแค่ลายอาหารเท่านั้นคุณผู้ชมยังมีลายเครื่องดื่มอีกอาหารอร่อยขนาดนี้นี่คาดหวังกับเครื่องดื่มแล้วนะคะมันต้องเป็นแบบ signature มากๆอ่าจะ
อ่า
signature ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนเลยอ่าเราเริ่มจากตัวนี้ก่อน
ค่ะ
สายใสๆน่ารักน่ารักก็ต้องเป็นตัวนี้ตรงนี้จะชื่อโซเซ
เป็น โซกินแล้วเซ
อ่าโซเซอารมณ์ประมาณว่ากรุงโซเซเซนิดๆอ่าผสมแนวเกาหลีกับไทยมาหน่อยๆ
อ๋อ โซเซ
อ่าเมนูต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับอันนี้
ค่ะ
เรียกว่าโซจู bomb ก็คือจะมาจากเบียร์สดนะครับแล้วก็เป็นโซจูช็อตแล้วเราก็จะทำการ
ค่ะ อ่า
bomb ลงไปในแก้วแล้วก็จะดื่มคู่กันไปเลย
ที่เราเห็นแบบในซีรีส์เกาหลีกินกันบ่อยๆอ๋อ
อ่าใช่ใช่
วันนี้จะได้กินแล้วคุณผู้ชมแล้วก็เมนูสุดท้ายเป็น
เมนูนี้เราจะเป็นเซตของ บี ห้าสิบสอง ครับเดี๋ยวเวลาดื่มเนี่ยเราก็จะจุดไฟ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็จะใช้หลอดดื่มตอนที่ไฟลุกๆเลย
นั้นเราจะเริ่มชิมจากอะไรก่อนดีคะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับอ่า
อ่าตัวนี้ดูดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม เฮ้ยอันนี้อร่อย
อร่อยอร่อยหวานหวานดื่มเพลินๆ
หวานหวานดื่มเพลินๆ
รู้สึกตัวอีกทีก็
เซแล้ว
โอเค <laughs> ถ้าเรามากันหลายคนมาเป็นแก๊งเลยเราก็จะสั่งเป็นเป็นเซตแบบนี้ฮะตบเลยครับ นี่
โอ้
อ่าเหมือนในซีรีส์เลยแล้วก็ก็
ชน อืม
ไงได้อยู่นะครับ
อร่อย อืมอันนี้อร่อยอ่ะน้องคะมาเลยค่ะอันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมีน้องทีมงานมาช่วยนะคะเพราะว่าวันนี้มีสามแก้วพี่ปองอยากจะกินคนเดียวไม่ไหวพร้อม
เป็นไงบ้าง
ของจริงเมื่อกี้คิ้วกับไหมอ่ะ
<laughs>
อร่อยมากแล้วที่นี่คือแบบว่า enjoy มากเพลงก็สนุกมากนะคะอันนี้ชมเลยคือร้านเก็บ detail ได้ดีมากทุกอย่างเลยอะนะคะใครที่มาพัทยาอยากจะให้มาเที่ยวที่นี่ร้าน
เมาเซ่พัทยาจ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวพัทยาเนาะอยากมาทานอาหารก็ได้
เมาเซ่ นี่
หรือว่าอยากมาดื่มหรือมา hang out นะครับ มาได้เลยที่ร้านเมาเซ่พัทยานะครับ เราเปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะฮะ มีทั้งโซนนอกนะฮะที่เป็นโซนชิลๆรับสามารถพูดคุยกันรับประทานอาหารกัน หรือจะเป็นโซน hang out ด้านในเอาไว้เต้นเอาไว้สนุกกับเพื่อนฝูงปาร์ตี้ต่างๆก็ได้ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเยอะมากเลย
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามทางแฟนเพจร้านเมาเซ่พัทยาครับผม โทรมาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หก แปด หนึ่ง แปด แปด ครับผม
อ่านะคะคลิปหน้าเที่ยวกันป่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนต้องรอติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โบ๊ทขอบคุณเมาเซ่น่ารักมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆรายการทุกคนติดตามกันครั้งหน้าว่าเที่ยวกันป่ะจะพาไปเที่ยวไหนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ